仮面ライダースーパークライマックスヒーローズ。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง play สามร้อยหกสิบเก้า before นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Kamen Rider Super Climax Heroes นั่นเองนะฮะ ก็กลับมาอยู่กันใน EP ที่เอ่อยี่สิบห้า แล้วนะครับ อ่าดูกันเลย
スーパーヒーローズ
เอ่อ ขอเบาเสียงแป๊บเดียวนะฮะ โอ้ยเสียงดังดังหมายถึงเสียงที่ผมได้ยินเนี่ยแหละครับ เอ่อ โอเค ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ก็วันนี้เราจะมาเล่นโหมด Arcade เหมือนเดิมนะฮะ เนื่องจากไม่มีอะไรให้เล่นนะฮะ <laughs> คือ
どのキャラクターにする？
มันก็เนี่ยอยากจะทำ challenge แบบว่าเล่นให้หมดทุกตัวนะฮะ แต่ว่าก็คิดอยู่จะทำดีหรือเปล่านะฮะ ถ้าทำนี่ก็นานมาก เราต้องแบบนับแบบว่า เออในโหมด Arcade เราเล่นตัวอะไรไปแล้วนะจำได้แหละ เออมีคาบุโตะ มีคาบุโตะ แล้วก็ ใครวะ วี สาม ใช่ไหม <laughs> จำไม่ได้แล้วลืมจริงไฟ แล้วก็ดาร์คคาบุโตะ ใครอีกวะ โซดาริว เนี่ยยังยังยังโซดายัง โซดาไปแล้ว เออ ผมก็ โอ้ยผมก็ลืมเนาะ ก็ นั้นเอาอย่างนี้ เรามาเล่น เอ่อ ใครดีวะ เล่นใครดีวะ <laughs> นี่นี่ซีโร่นอตเออ เล่นซีโร่นอตดีกว่า มันดีนะซีโร่นอตฮะ ก็ใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรสามารถลองคอมเมนต์มาได้ฮะ แต่ว่า เอ่อ ถ้าตัวที่ผมเล่นไปแล้ว ผมอาจจะไม่ได้เอามาหยิบให้เล่นให้ดูนะฮะ อ่า ในโหมด arcade นะ หมายถึงในโหมด arcade นะครับ อ่า ไฟ ทำอะไรอ่ะ เอ้า ทำไร เออ อะไรของนะ อุ๊ย อย่างที่บอกฮะ ตอนนี้ผมมีกฎกติกามาแล้ว คือถ้าเกิดคู่ต่อสู้สู้ไม่มัน ผมก็จะไม่ใช้ท่าไม้ตายจะปิดฉากเลยนะฮะ และถ้า combo ไม่เป็นนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากผมไม่เก่งเกม combo เท่าไหร่นะฮะ เฮ้ย แต่แต่ถ้าคาบุโตะเนี่ย เออ เก่งอยู่ หมายถึงเกมคาบุโตะอะผมเล่นในโทรศัพท์ทุกวันอะโหมด hard ครับ เอ่อ โหมด hard แล้วก็ ประมาณสามตา เคยเล่นอยู่ตาเดียว แล้วก็ง่ายๆ แต่ว่ามันเบื่อๆครับ เล่นแล้วก็จบแป๊บเดียว ก็เลยแบบ ปรับเป็นแบบทีเดียวสามตาไปเลยนะฮะ แต่ถ้าแพ้บางทีก็หัวร้อนเหมือนกันฮะ ไม่บางทีก็แพ้แหละ แต่แพ้ด้วยความแบบว่างั่งงั่งตรงที่อะไรรู้ไหมฮะ คือ ผมชอบแบบรอให้มันใช้ท่า cock up อะไรเงี้ย rider kick พร้อมผมอะไรเงี้ย ผมเลยพลาดท่าบ่อย แล้วก็โดนมันจัดการไปนะฮะ แต่ส่วนมากก็ เอาตัวรอดไม่ได้โอ้พูดถึงมาเลยเนี่ยดาร์คคาบุโตะ เมื่อกี้พูดถึงเกมคาบุโตะดาร์คคาบุโตะโผล่มาปั๊บ เฮ้ย <laughs> แปลกเว้ย
俺は甘くないぞ。行くよ。
อืม โอเค แต่ผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ ผมจะพยายามเล่นเกมใช้คำหยาบให้น้อยมากที่สุด ถ้าไม่ใช้คำหยาบเลยยิ่งดีครับ เราสามารถสนุกกับเกมได้โดยที่ไม่ใช้คำหยาบนะฮะ ก็คือเพลิดเพลินกับมันนะฮะ ไม่ไม่หัวรงไม่หัวร้อนนะฮะ อ่า เปลี่ยนร่างได้ปะ ยังยังยังต้องถึงอีกหลอดหนึ่ง <laughs> โอเค ได้ละ เดเนฟ แต่ชอบเดเนฟดี เดเนฟ ฮาจริงครับ Come on โอเค ไม่สู้กันเลยนะ มา คือไม่คิดจะสู้กันเลยใช่ไหม ผมเสียดายของเกมเนี่ยแหละ คือถ้าคนที่เขา combo เป็นใช่ปะเขามันไง แต่คือผม combo ไม่เป็นอะมันเลยไม่มัน เพราะว่าคือมันไม่ค่อยจะสู้เดี๋ยวเห็นไหมล่ะ สู้กันหน่อยเถอะ เออ เฮ้ยปวดหัวกันเลยทีเดียว ซีโร่นอต แต่เท่จริงนะซีโร่นอตผมยอมรับเฮ้ย นิวเดนโอใช่ป่ะไอ้ยไม่ใช่นิวเดนโอ ก็ไม่รู้ว่าผมจำชื่อไม่ได้นะ ถ้าผมจำชื่อผิดต้องขออภัยด้วยสามารถบอกผมไว้ได้ในคอมเมนต์ฮะ ในใต้คอมเมนต์นะ <laughs> เมื่อกี้พูดผิด อ่ะ เราต้องมาสู้กับริวงะนะฮะ ถ้าเกิดริวงะไม่เรียก เอ่อ เดน เออ นิวเดนโอ นั่นแหละ มั้งนะ <laughs> ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะฮะ ถึงได้บอกให้ตั้งใจเรียนนั่นแหละครับ เฮ้ย มา ผมเริ่มพอเก็ตละ โอเค ผมเริ่มเก็ตละ เราจะต้องแบบว่าตีมไปไกลๆ แล้วก็กระโดดยิง หรือไม่ก็ยิง แต่ถ้ายิงจะช้าเราต้องกระโดดจะไวกว่า อ้าว เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เย่อ เมื่อกี้เราไอ้นี่ผิดนะฮะ โอเค ได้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  เริ่มละ เริ่มรู้ละ โอเค เออ อ่าเอ้ย เกือบไปแล้ว โอเค อ่า ไม่คิดจะสู้กันเลยใช่ไหมฮะ <laughs> กะจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนมาก็เรียบร้อย โอเค แต่ว่าสอง part ที่แล้วนี่ boss fight Shadow Moon เฮ้ย เขามาแล้ว Kamen Rider Black อาร์ เอ็กซ์ เออ จริงจะหันไปไหนกล้องมันก็อยู่ทางนี้
ラウンドワン。
Fight อืม King Storm Fat เกือบไปแล้วเมื่อกี้ ถ้าเราโดน King Storm Fat นี่ Black อาร์ เอ็กซ์ นี่ได้ค่าพลังไปเยอะ แล้วก็ลดเลือดเราไปได้เยอะมากครับ คือ คือท่านไม่คิดจะสู้ผมหน่อยเหรอครับ อุ๊ย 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 โอเค เดี๋ยว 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 คือสับสนไง บางทีก็มองปุ่มไปฮะ โอเค โอเค อุ๊ย โรโบไรเดอร์ อ่ะ โรโบไรเดอร์ก็ไม่ขนามือฮะ ไฟ ถ้าเขาเปลี่ยนร่างได้เราก็เปลี่ยนได้ฮะ โอเค รอบนี้เดี๋ยวใช้ท่าไม้ตายหน่อยก็ได้ เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่มัน เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เมื่อกี้เกือบไปแล้ว โอเค เราเกือบไปแล้วท่านผู้ชม เอ้ย เกือบไปแล้ว ถ้าผมกดต่อยไม่ทันนะ อุ๊ย เอาวะ แบ็คเอารอบนี้ ไม่ ไม่รู้ว่าแบ็คเขาเอาหรือว่าเราเนี่ย เราเนี่ยไม่เอานะ เฮ้ย กดผิด อุ๊ย โอ้ โอ้ เริ่มรัว เริ่มรัว โอเค come on โคตรผมชอบ เอ่อ ท่าแมทไอซิโรนอตมากอันเนี้ย เท่จริงฮะ จริงอยากเอาฉากเมื่อกี้ขึ้นปกคลิปมาก แต่ว่าเราขึ้นไม่ได้เพราะมันเนื่องจากมันติดไอ ไอคอมโบของเกมนะฮะ เออ เลยเสียดายนะฮะ ถ้าเกิดเอาขึ้นได้นี่ก็คงแจ่มแมวนะฮะ แต่มันไม่ได้ เอ่อ ต่อมาดับเบิลกับ เอ่อ มาสเลเดอร์เบิร์ดทองชัยนะ ทุยไม่ใช่ คนละคนละมั้ง ผมอดพูดไม่ได้จริงๆอดพูดไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม ชื่อชื่อมันแบบ Mask Rider Bird ไง แล้วก็รู้ว่าบ้านเรามีคนดังอยู่ เออ นะฮะ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละ แต่ไม่ขอพูดต่อแล้วกัน โอเค อืม เกาะแตกแล้ว ซีโร่เอ่อ ไม่ใช่ <laughs> จริงๆจะเรียกเดเนฟนะเนี่ย แต่มันเหมือนแบบไม่ได้นะฮะ เปลี่ยนได้ปะเออ มาเดเนฟ เฮ้ย เกือบไปแล้ว <laughs> รอบนี้ใช้ท่าไม้ตายอีกรอบไหม ผมเกรงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ เอ่อ ถ้าเกิดเราชนะ เอ่อ โหมดนี้เสร็จใช่ป่ะ มันจะไป boss fight ไง เดี๋ยวเราใช้หน่อยก็ได้มั้ง เออ เอาร่างนั้นมา อืม โอ้โห เรียกพวก เรียกพวก เขาเรียกพวก อ่ะ หลบ หลบเก่ง หลบเก่งนะเราอะฮะ ผมขอชาร์จพลังก่อน อะไรเออ คือ สับสนกับปุ่มแล้วจริงๆ ไอไอไอบางทีกดสองมันก็ไปนั่นนะ ไอร่างแดง แต่พอกดสามมันก็ไป เอ่อ ร่างเดเนฟ ผมก็งงกับมันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ปุ่มที่ตั้งไว้เนี่ย อ่ะ เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย อ่ะ ไม่ได้ สงสัย ต้องรอให้ได้ ไม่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 เกี่ยว ไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยว ช่างเถอะ เราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เดี๋ยวเราใช้ท่าไม้ตายพลางๆไปเลยเนี่ยแหละ อ้าว เฮ้ย กันได้ดี เออ กันอยู่นั่นแหละฮะ จะกันเลยนักหนาฮะ จะกันเลยนะฮะ เวลาจะหมดแล้วฮะ ผมแพ้ได้นะเนี่ย เพราะว่าถ้าเลือดศัตรูมันเหลือน้อยกว่า ถ้าจำไม่ผิดนั่นไง อ้าว ชนะเฉย คือ คือ เอาจริงๆนะ ท่านผู้ชม คือตอนนี้มันมั่วไปหมดแล้ว <laughs> คือมั่วเพราะอะไร แต่ละคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้จดจำรายละเอียดเกมนะฮะ คือบางทีเลือดมันเหลือน้อย มันกลับชนะ แต่พอเลือดผมเหลือน้อย เออ มันกลับ ไม่ชนะ ไอผมว่ากลับไม่ชนะ เออ บางที แล้วก็เช่นอันเนี้ย เลือดผมเหลือเยอะ แต่เลือดมันเหลือน้อย แต่ผมกลับชนะ ก็งงกับเกมแล้วตอนนี้ ไม่รู้มันเป็นเพราะโหมด Arcade กับโหมด story แล้วโหมดไอ้ battle ไม่เหมือนกันหรือเปล่านะ อันนั้นผมไม่แน่ใจ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยนะฮะ ผมจะได้เลิก เอ่อ งั่งสักทีฮะ คือแบบ <laughs> มาโชว์งั่งให้ท่านผู้ชมดูฮะ เออ อี โอเค เดี๋ยวเราใช้กับคุณอาจิบาน่านี่แหละฮะ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย คุณอาจิบาน่าเล่นทีเผลอนี่หว่า เมื่อกี้คุณจะเล่นทีเผลอ อ๋อ ต้องกดปุ่ม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ผมก็กดปุ่มสามแหละ แต่มันไม่ได้ไง ผมก็เลยงงแล้วว่าสรุปมันอะไรยังไงกันแน่ หรือว่าต้องให้ให้หลอดมันเต็มแม็กซ์ก่อนหรือยังไง ก็ไม่แน่ใจนะ โอเค ได้ปะเนี่ย อ่ะไม่ได้ฮะ คุณอาจิบาน่าเขากัน เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย คุณอาจิบาน่าเสยกลับเว้ย อ่า ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นแบบว่าการให้ศัตรูตอบโต้เราบ้างนะฮะ ไม่ใช่เราตอบโต้ศัตรูอย่างเดียวนะฮะ หมายถึงไม่ใช่เราเป็นฝ่ายเดียวที่เอาเปรียบศัตรูนะฮะ เริ่มรัว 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 อืม คุณอาจิบาน่านี่เล่น เล่นซะแบบ เอ้ย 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 ได้ไหมเนี่ย yes ได้สักที เราเอาคืนนะฮะ แต่การเอาคืนกันมันก็ไม่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้น เอ่อ อย่าจองเวรจองกรรมกันเลยฮะ โอเค ดึง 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 โอเค Shadow Moon มาก็คือ boss fight อะไร อืม โอเค
ラウンドワン、ファイト。
เออ มาอีกแล้วเหรอครับ Shadow Moon เดี๋ยวคนดูเขาจะเบื่อเอาได้นะฮะ ถ้าทันมาแต่อย่างเดียว แต่อย่างน้อยไม่ใช่โฟเซ่กับไอวิสาดอะไรก็ดีมากแล้วแหละ คือสองตัวนั้นนี่ไม่ค่อยเหมาะกับการเป็น last boss ถ้าอย่างเออวิสาดผมพอไหวอยู่ แต่โฟเซ่นี่คือแบบมันเหมาะกับการเป็น last boss ตรงไหนวะไม่เข้าใจจริงๆ โอเค เออ เออไปโดนฮะ เออ โอเค รู้สึกว่า Shadow Moon นี่จะสู้ใน part นั้นไม่ได้ฮะ ใน part โซดานะฮะ โซดา นี่โอ้โห มันเกินนะฮะ โอเค อืม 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 เอามาครับ มาครับ มาฮะ เดี๋ยวเอาไงฮะ Shadow Moon ฮะ คุณ คุณเป็น boss fight นะฮะ คุณจะไม่ตอบโต้อะไรผมเลยเหรอฮะ คุณจะไม่ตอบโต้อะไรจริงเลยเหรอฮะ ฮะ ผมจะตอบโต้คุณแล้วนะฮะ เฮ้ย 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 เริ่ม โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ย เริ่มรัวแล้ว อันเนี้ยแหละถึงจะเรียก combo ที่แท้จริง ของผมเนี่ยมัน combo เกนะฮะ ได้ไหมโอ้ ได้ ได้จังหวะแบบ งงๆเลยนะฮะ มันไคลแม็กซ์จบไปตั้งนานแล้วล่ะ โอเค เค โอ เค โอ อ่า ก็ part นี้มีเวลาเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็จบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน part หน้าต่อนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมเอ่อตั้งใจเรียนแล้วเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วทำในสิ่งที่ดีรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเดี๋ยวครับ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอกินข้าวตรงต่อเวลานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ See you again ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ว้าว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 